สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Hua Hin Elite Home กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านตอเกตอำเภอหัวหินค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีขนาด 200 ตารางวาค่ะ มีหน้ากว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตรค่ะ ซึ่งติดถนนคอนกรีตที่มีความกว้างอยู่ 8 เมตรนะคะ รถสามารถสวนเลนกันได้ค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ เพราะว่าเราใช้เส้นถนนหนองตะเภาหนองคานะคะ ที่สามารถทะลุถนนเส้นเพชรเกษมนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้ามาจากเส้นถนนหนองตะเภาหนองคานะคะ ก็เข้ามาเพียง 200 เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟเพียง 1 กิโลเมตร ถ้าหากจะไปช้อปปิ้งในตัวเมืองหัวหินนะคะ ห่างเพียง 15 กิโลเมตรค่ะ หรือถ้าจะเดินทางนะคะไปที่สนามบินหัวหินนะคะ ก็ห่างเพียง 20 กิโลเมตรค่ะ หรือจะไปชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่ชายหาดหัวหินนะคะ ก็ห่างเพียงแค่ 17 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีน้ำไฟที่พร้อมใช้งาน และมีเพื่อนบ้านนะคะ อาศัยอยู่โดยรอบและอัธยาศัยดีมากค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินในการสร้างบ้านนะคะ หรือจะทำบ้านพักตากอากาศ หรือจะลงทุนนะคะ ปลูกผักทำฟาร์มนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอบโจทย์กับทุกการลงทุนแน่นอนค่ะ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และมีเพื่อนบ้านที่อัธยาศัยดีนะคะ ราคาของที่ดินแปลงนี้ก็ถูกมากๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ ราคานี้ฟรีโอนนะคะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่ต้องการมาดูที่ดินด้วยตัวของคุณเองก็ติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0815161421 หรือ LINE @Hua Hin Elite Home ค่ะ และฝากกดติดตามช่อง Hua Hin Elite Home กันด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้นำทรัพย์ดีๆนะคะ ที่ราคาถูกๆมาบอกต่อกับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ